แรงแรงแรง
โอ้คันได้ของขันหางบ้างสีแรงรถมันบ่ปู
แรงเลยท่วมน้ำท่วมฟ้าปลากินดาว
ปู มาแน่นี่ปูหาแทนเลขหกมันหลงทางปู
ผู้ก็บ่กล้าเว้าหลาเด้อผู้ให้ลูกเต้าอยู่ที่บุญวาสนา
นะ
นั่น
759
โอ้ยอะไร
975
เอา
หนทางหันเปิดประตูไว้มันบ่ปู
เบิ่งเอานะครับเด้อ
เอาบัดนี้
จ้องป้องอยู่หัน
เบิ่งผู้เสาเลขล่างให้ไปนี่มันอยู่ทางใต้เลขล่างเด้อลูกหลานเด้อ
ปูสิให้ล่างน้ำครับ
เอาเลข
759
เอา
ล่างครับ FC ครับบัดนี้ปูเพิ่นสิเอาเลขล่างให้บัดนี้
759บ่
ที่ผ่านไปก็คือเลขบนนะครับ
759
759
ปูวางสั่นเดี๋ยวเลขเก้าใส่ก้อนหน้าให้ที่มักเลขใดซับเอาตามสะดวกรถครับ
เอาตามอัธยาศัยของพี่น้อง FC เนาะ
เอาสั่นตัว มักเลขใดก็ซับเอาครับมันบอกว่าฟัง
คือจังหวัดเมืองหนึ่งนะปูว่าบ่ถือแต่คนตายกับคนนอนหลับ งวดนี้บ่ถือแต่คนตาบอด
ปู
แต่ซื้อบ่ได้มันบ่เห็นหุ่ง
กับคน เป็นง่อยบ่ปู
เจ็ดอยู่หลักสิบ
นางเจ้าเพิ่นก็ใส่หลานไปถือดิปู
วันนึงก็บอกว่าฟังบ่ถือจ่อย83
เออ
ไปซื้อเอาเด้อว่าสั่นปูว่าบ่ได้ซื้อก็บอกว่าฟัง
ครับ
เลขเจ็ดคือมีขีดนี่ นี่
ไปเบิ่งดูละอันเทิงๆมันสิเป็นอี
เป็นหยัง
เบิ่งให้มันจบก่อนลูกหลานนิทาน
อ้าว เลข7คือมีขีดติปู
ฟังให้มันจบก่อนนะปูเนาะ
นิทานเบิ่งลูกหลาเบิ่งนิทานให้มันจบกันเด้อลูกหลา
แค่ไปจับมันเลยเกิด 71
เจ็ดหนึ่งนี่เลยนี่ติเบิ่งดีๆเป็นลูกหลานี่
เลขสี่ครับ
นี่ นี่ยากบ้านี่ คันผู้ใดซื้อเลขงวดนี้เจ็ดจีบ่ถือไปผูกคอตายเด้อ
น่ะ
เอ้า
จำคำป่วย
ว่าอีกบัดปู
ผู้ใดซื้อเลข 74บ่ถูกไปผูกคอตายครับปูว่า
ลูกหลาน 74
นี่
74เด้อครับพี่น้อง FC
เลข
มันก็ซื้อ
ครับ
เจ็ดจี
74ไปผูกคอตาย
นี่คันซื้อบ่ถือไปผูกคอตายเลย โอ้นั่น
มันคือบ่ถือก็คิดนักได้ผูกข้อตายเรียนละปู
บ่มีคำว่าบ่ถือลูกหลาคันป่วยแล้ว
74ตอน
เดี๋ยวพ่อ
มันออกกูลูกหลาจะคิดว่าเจ็ดจีมันสิออกยากบ่ต้องคิดในใจหรอกเด้อ
ตอน FC บางนึงนั่นปู่ฤาษีให้ถือทั้งบนทั้งล่างบ่ซื้อบัดนี้ไปออกมาเสียเสียนขี้ว่าเป็นบ้าพ่วงไปตัวทีเนาะกินเบิดน้ำมันไปขึ้นมาบ้าน
บอกงวดนี้แหละจำคำป่วย
เสียดายเพื่อน
จบเลย
หน้าพวงเลยพี่
ใครมีไม้ไหนปูยืมไม้เด้อลูกหลานขอไม้จากกันเนี่ย
ผู้ใดมีไหม
ไม่
ไม่ยังก็ได้มาทบมือปูยังจะกล้าคืบกล้าศอกก็ได้ลูกหลานมา
มือผู้ใดว่างแน่นอนเนาะ
ปู เขียน
เออ เอา
นะครับได้แล้วครับปูแข็งแรงปูบรู
ผู้เฝ้าก็จมจมแต่บ่เฝ้านี่ก็ได้กระเดีย นี่บัดนี้มันค่อยกลมบัดนี้ นั่น
บาทแรกบ่กลมเนาะปูเนาะ
บ่กลมบัดนี้คือกลมได้อลูกหลานเด้อ
ครับ
อันนี้จังแมนค่าคุณบ่ปูเนี่ย เจ็ดสี โอ้โหปู
เหยียบ
บาทนี้
อืม
ทั้งสามตัว
ปูเหยียบไว้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง
วงกลมพร้อม74
ลูกหลานเอ้ยให้ลูกให้หลาน จงตั้งจิต จงตั้งใจ เฮ็ดหยังทำหยังให้ลูกให้หลาน อย่าพะวงหน้าห่วงหลัง ลูกให้หลานจงมีแต่ความสุขความเจริญ ผู้ให้ลูกหลาน เดี๋ยวตะลูกตะหลานสิมาสร้างซอยปู่ได้ก่อนค่ำเด้อ กันใดหน่อยก็พากันเก็บไว้ใส่ กันใดหลายเศษส่วนเหลือ คนมาสร้างวัดสร้างศาลาซอยปู่เด้อลูกหลานเด้อ
ก็ดีแล้ว
มา คันบ่คักเอ๋มาปู่เขียนใส่กระดาษให้ก็ได้มา
เอากระดาษให้ปูในเด้อผู้อยู่ใกล้
เอาบัดนี้ผู้ที่เขียนใส่กระดาษให้เพื่อตอกย้ำพ่อพี่น้องครับ เน้นย้ำบ่แม่นตอกย้ำ ก็ผิด
ตอกย้ำก็ได้เด้อเอาตะปูมาให้ปูนะ
ตอก ตอกให้ยู่ยู่ติ
ตอกให้อยู่
ปูสิเขียนให้อีกครับ
พี่น้อง FC เขียนไว้น้ำเด้อครับเขียนตามปูนะ74ครับ759 หรือ957แล้วแต่พี่น้องสิไปหมุนนะครับ
ครับ 975กับ74ครับผม
7 หามีเก้า
ครับมี7มี5มี9ชุดแรกครับ
แล้วก็ล่าง 74
ครับ
ที่ได้7
759 957ก็ได้
7อย่างอยู่
เลข 3 ตัวนะครับเป็น
ยังบ่ได้ ตั้ง
975ครับผมไปหมุนเอาเด้อครับผมเลข3
บ่ คือบ่ขยับ
น้ำมนต์
มัน
ตัวครับ
โปรยไว้แล้วครับ
ได้ขยับลงไป
ส่วนเลข2 ตัวล่างคือ 74ครับผมปู่บอกว่าไผซื้อ74บ่ถูก
เริ่มจะมีน้ำมนต์โปรยมาแล้ว
งวดนี้ให้ไปผูกคอตายโลดว่าซั่น
บอกคักบันที่
ครับปู่บอกคักวันนี้ครับผม
ปูนี่ก็ ศิลปะนี่สุดยอดเลย
ครับงามเลย
ปู่
โอ้ยวาดเป็นปีคนเนี่ย
มั่นใจ คักคักครับงวดนี้
เป็นปีก็บ่ได้นะ
ให้ประสอบไปหัดด้วยเรียนหนึ่งสิงามสิว่า
โอ้ยปีหนึ่งบ่ได้กันเลยไม่ได้
ต้องมีศิลป์นี่
เนาะแม่น
อะไรก็ได้ มีฮอดลูกศรชี้ใส่หม่องตาพอดีเด้
อืม ตาไฟเนาะ เขียนชื่อสีตาไฟเนาะมันจะมีแสงออกจ้ะ
ฤาษีตาไฟ
แม่นอีหลีติแอด <laughs> อันนี้ปู่บอกเด้อครับผมบ่แม่นแอดเว้าเลย
ฤาษีตาไฟ อ๋อชัดเจนครับพี่น้อง
759 ครับ
759 975อยู่แน่นั่นแหละครับ975ว่าท่านผู้วงกลมไว้แล้ว
พี่บอกว่าตีลังกาว่าซั่นยืนอยู่ทั้งหน้าเพิ่นเลยตีลังกาครับพ่อพี่น้องครับตัวเลขก็ได้
ตีลังกา
ทายทั้งหน้าเพิ่น แต่ทายทั้งหลังก็บังเพิ่นเนาะ
ครับกล้องอยู่นี่หลายกว่าตลาดครับพี่น้องครับอย่าว่ากันเด้อครับ หามุมกล้องยาก975เลี้ยวจังใดก็สิเป็น975อยู่เนาะครับมันสิตีลังกาก็ได้นอกจากนอนแต่แข้งเบิ่ง
นี่ไอ้ขนาด
อืมโอ้โห
โอ้ยุ่งคือกินหลายท่านว่าสิบ่เป็นโปลิโอบ่เนาะ มัน ยุ่งกินหลายเป็นโปลิโอดิ
ปูขาว
โอ้ โอ้ปูขาว
ตัวนี้ชุดนี้เป็นของปูขาวเด้อครับ
เออลูกหลานบัดนี้ให้ลูกให้เต้า
ขาวห
จงมีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าได้ความไข้ให้มี
759 975
งวดนี้
7463
ปู่บอกเลยว่าบ่ถือแต่คนตาบอดมันบ่เห็นหูมันบ่ฮู้จักไปซื้ออยากซื้อกิน ได้เร็วๆเอาไปใส่หนี้ใส่สินเด้อลูกหลานก่อนคำป่วยให้หายหนี้หายสินเหลืออยู่เหลือกินเหลือใส่
ส
สาธุ
เด้อลู
าธุ
สาธ
กหลาน
สาธุ
ุ
สาธ
เออุ ตองเอ้ยลูกหลานเจ็บเป็นอินอุ่นป่วยอยู่ตอนนี้เศร้าเด้อลูกหลานเด้อก่อนคำปู คือสีอินดำฝาก บอกปู ให้อวยพรให้ลูกให้หลานแน่ว่าซั่นให้มันจวงมันเจ้าซะว่าซั่นปูให้เราเด้ออินดำเอ้ย โอ้ มีหยังบ่ลูกหลาน มื้อวันที่5มาพ้อกันนี่ลูกหลานเด้อวันที่5เวลา7 โมงเช้า9 นาฬิกา
สาธุ
7 โมงเช้า
สาธุ
9 นาฬิกาครับ 975ครับพี่น้องครับ
7 โมง ที่ 5 7 โมง
เดี๋ยว มือวันที่
579เท่านั้นแล้ว
5เวลา 7 โมงเช้า
7
9 นาฬิกา จำคำปูไว้ เอาให้ลูกหลานอยู่ดีไม่แห้ง
ปูบอกเวลาอีกนะปู
7 โมง 9 นาฬิกา
7 โมงเช้า 9 นาฬิกา
มือวันที่ 5เด้อลูกหลานจำคำปูไว้
7 โมงเช้า 9 นาฬิกาครับ
อยู่ในวงเดียวกันคือเก่า
795
โอ้
579
975 579นี่แหละครับ
งวดนี้ ขันปูให้แล้วเอาเนี่ยลูกหลานเด้อก่อนคำ
ต้องให้ได้
อย่าทิมให้ปักให้ที่บักคมเห็นเด้อลูกหลานเด้อ
กลับเอาพกประตู
จะมองขำดาบกิมยัง เล่มทิมอยู่วัดเด้อลูกหลานจำคำปูไว้ เฮ็ดหยังทำหยังก็ได้ กันว่านี่ผู้ใดบ่ซื้อตัวนี้ บ่มีมือสิได้เงินดอกลูกหลานจำคำปูไว้ คันปูให้แล้ว ก็เอาไปใส่หนี้ใส่สินเราไปกินประหยัดเด้อก่อนคำเด้อ โอ้เท่านั้นลูกหลานเนาะ อายุวันนั่งสุขังพลังตัวลูกหลาน
ครับปู่
ส
สาธุสาธุ
สาธุ สา
าธุ
ธ
สาธุสาธุ
ุ
นี่เด็กนะ
ผมตอนนี้ก็
ได้ทั้งสองตัวนี่แหละ
นี่เนาะค่ะพี่น้องก็เป็นแนวทางของปู่ฤาษีอินดำเนาะค่ะที่ได้ทรง ปู่ขาวได้ เขา ล่างทรงปู่ฤาษีอินดำเนาะค่ะเด่นบน7เนาะค่ะเด่นล่าง5เนาะค่ะปู่ได้ฉีดให้เนาะค่ะ975เนาะค่ะตัวเด่นเนาะค่ะ62เนาะค่ะพี่น้องที่ปู่ได้เขียนย้ำที่สุดนี่คือ74เนาะค่ะพี่น้องเราปู่ไป ส่งมาเนาะค่ะได้73เนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะปู่บอกว่า บ่ถูกแต่คนตาบอดกับคนบ่อิสระเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งแคปหน้าจอไว้เลยเด้อ ค่ะอย่าเผลออย่าพลาดเนาะค่ะของปู่ฤาษีอินดำงวดที่แล้วเข้า83ตรงๆเลยเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้อย่าเผลออย่าพลาดเนาะค่ะพี่น้องค่ะปู่บอกว่าบ่ถูกแต่คนตาบอดกับคนบ่อิสระเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะแต่ที่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและเป็นกำลังใจให้ทางช่องคลองพารวยเนาะค่ะก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านลำลำรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะสำหรับ